ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็ขอขายผ้าถุงก่อนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจผ้าถุงลายสวยๆนะคะเอาไว้ไปใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็สั่งแม่น้อยได้นะคะราคาไม่แพงค่ะกำไรเล็กๆน้อยๆนะคะเอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ค่ะก็นี่แหละค่ะก็ขายผ้าถุงไปเรื่อยๆนะคะเก็บหอมรอมริบนะคะขายนั่นขายนี่บ้างอย่างนี้นะ ก็ใกล้จะถึงงวดรถด้วยอย่างเงี้ยนะคะแม่น้อยก็ต้อง เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงวดรถนะคะแม่น้อยก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีอะไรต้องมาทำนะคะเพื่อที่จะก่อเกิดรายได้นะคะเพื่อที่จะได้ไปใช้จ่าย ในส่วนที่ต้องมีจ่ายอย่างเงี้ยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์ ID แม่น้อยได้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการ สนับสนุนค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ค่ะอันนี้เป็นคลิปเมื่อวานนะคะก็ได้เอาขนมนะคะขนมแมวเลียนะคะมาให้กับ เด็กๆได้กินกันนะคะจะได้ผ่อนคลายอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็เอา หญ้านะคะเอาหญ้ามาให้เด็กๆได้กินด้วยนะคะแล้วก็เอาน้องบุญเกิดน้องบุญช่วยแล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะ เข้าไปเล่นกับพี่ๆด้วยนะคะจะได้มีที่กระโดดโลดเต้นอย่างสบายๆนะคะ ค่ะนี่ค่ะก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะเอาเด็กใส่เสื้อลายนะคะเสื้อเชิ้ตลายหล่อๆนะคะเข้ามาเล่นกับพี่ๆในกรงใหญ่นะคะเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จนะคะเด็กๆก็ได้เล่นต่อจนค่ำนะคะพอถึงค่ำแม่น้อยถึงเอาน้องออกมากินอาหารแล้วก็มานอนในกรงผ้านะคะกรงผ้าจะได้มีมุ้งนะคะ ยุงจะได้ไม่กัดน้องนะคะ เด็กๆก็เล่นนะคะเล่นอย่างมีความสุขเลยค่ะถ้าได้อยู่ในกรงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ เหมือนฟ้าครึ้มๆแต่ว่าไม่มีฝนนะคะแต่วันนี้ก็อากาศดีนะคะลมเย็นสบายนะคะ เนี่ยค่ะเด็กๆก็เล่นกับพี่ๆนะคะ เห็นไหมคะ เอาเด็กๆนะคะ เข้ามาเล่นกับพี่ๆ เผลอไม่ได้นะคะ ตีน้องนะคะ ตีน้องเลยอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ไม่ค่อยจะถูกกันนะคะ พี่ๆในกรงใหญ่ก็ทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็ มีผ้าถุงนั่นแหละค่ะมาขายนะคะ สนับสนุนเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะพอได้ค่าน้ำค่าไฟพอได้ค่างวดรถนะคะงวดรถก็จำเป็นกับเด็กๆนะคะพาเด็กๆไปหาหมอไปซื้ออาหารนะคะไปซื้อทรายแมวมาให้เด็กๆนะคะ ราคาไม่แพงค่ะผ้าถุงราคาไม่แพงนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ค่ะอันนี้น้องบุญช่วยกับน้อง บุญช่วยกับน้องบุญเกิดมากินหญ้ากับพี่ๆนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ก็ดูก่อนนะคะวันนี้จะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะแต่ประมาณสักเที่ยงครึ่งนั่นแหละค่ะเที่ยงครึ่งบ่ายนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ